ก็ตอนนี้พี่ต่ายก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับ จะมาจ้างเขาล้างเจ้า คันนี้นะครับ ก็จะเป็นสปาร์ค 3.0 ของน้องเกษมนะครับ FC จากอำเภอนางรองนั่นเอง แต่ว่าคันนี้นะครับถูกส่งตรงมาจากโคราชตอนแรกเราว่าจะต่อพวก ก็เรียกว่าเสริมแหนบใส่ตู้ใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็จะพี่ต่ายเอามาใช้แบบนี้ก่อนละกันนะครับ ก็เลยต้องขับมาจากโคราชซึ่งสภาพของน้องก็จะเป็นแบบนี้นี่ เราไม่ต้องห่วงนะ น้องนัด รับรถนะครับ9 โมงแต่ว่าตอนนี้ก็8 โมงแต่ว่าทีมงานที่จะล้างให้เนี่ยรออยู่แล้ว ข้าวไม่ต้องกิน มาถึงก็เตรียมล้างให้เลย
งัวเลย รถไก่
เหมือนมีคนโทรหาแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ต่ายโทรกลับ มันเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูเขาฉีดน้ำยากัน
ตุ้มล่อเวลาฉีดหน้าปุ๊บมันจะร่วงออกดีเนี่ยเท้า
นี่ ก็ อันนี้พี่ต่ายจ้างล้างนะรู้สึก100ล้างภายนอก100ถ้าข้างในด้วยเพิ่มอีก50 บาทแต่นี่เฉพาะราคาที่เป็นขาประจำนะ เพราะเดือนหนึ่งเราล้างเยอะ คุ้มมากคันนี้คุ้มมากเอ้าเร็วๆนี่ พร้อมยัง
เอาแล้ว
พร้อมแล้วเอาเร็วๆลูกค้ารอนัด9 โมงเนี่ย อันนี้ก็เป็นทีมงานอีกหนึ่งคนนะครับเป็นมือขวาที่เวลาล้างรถคนนี้ต้องมาล้างให้ อันนี้เขาช่วยกันล้างแป๊บเดียวนะไม่นาน เดี๋ยวไปไต่ซูมให้ดู เห็นไหมคราบมันออกแล้ว เดี๋ยวก็จะมีผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่งนะ ไอ้นี่ก็จะเป็นเครื่องปั๊มของเขา โอ้มันเป็นตัวใหญ่มันใช้มอเตอร์ตัวนี้เลยเนี่ย เนี่ยเดิมๆมาตอนแรกคราบมันนะ อันนี้ก็ฉีดไล่มาเรื่อยๆ ก็ใหม่กิ๊กเหมือนเดิมอ่ะ เห็นไหมตอนแรกมันจะมีคราบมีอะไรตอนนี้มันไม่มีแล้ว แต่เดี๋ยวจะมีผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่งนะ ตามคมทุกขั้นตอน เฮ้ยคันอื่นก็ล้างอย่างนี้เหมือนกัน ก็คันที่น้องเกษมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Spark 3.0 เหมือนรถของพี่อาร์ตบะหมี่ทิพย์นะครับคันนี้ก็อยู่ 590,000 บาทนะสีมันจะมีสีเทาสีบรอนซ์เงินสีขาวสีขาวคันนี้ก็คือราคาอยู่ 590,000 บาทจะถูกกว่าสีบรอนซ์เงินกับสีเทา 7,000 บาทนั่นเองเหมือนกันครับพวกกระจังหน้าอะไรก็จะเหมือนกันกับที่พี่ต่ายรีวิวไปเมื่อเช้านี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นรถของน้องเกษม เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายไม่ครบทุกคัน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราพักไปก่อนเดี๋ยวรอไปดูขั้นตอนการฉีดโฟมกัน ดีคลิปนี้ดีสบายไม่ต้องพูดดูเขาล้างรถอย่างเดียว <laughs> เมื่อเช้าพูดจนไม่มีเสียงอะ โฟมพร้อมยัง โฟม อันนี้พร้อมยังเนี่ย
ยัง
ยัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ไกลยังพร้อมยัง เป็นเหมือนของพี่ต่ายใช้นะไอ้ที่น้องถือเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ของพี่ต่ายซื้อไปมันก็จะเป็น30 ลิตรมั้งแต่ว่าถ้ามีถังอัดอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นโฟมอ่ะมันไม่ใช่ว่า ซื้อไปแล้วมันเป็นโฟมเลยนะที่เขาฉีดอ่ะมันจะเป็นสบู่อย่างเงี้ย พอเราใช้ลมอัดไปมันก็จะพ่นออกมาเป็นโฟมเดี๋ยวรอดูแล้วไม่เชื่อ ยันช่วงล่างอ่ะ100อ่ะคุ้มอ่ะ อันนั้นก็จะเริ่มแล้วนะโฟมพร้อมละ นี่พี่ต่ายชอบมากเลยตอนฉีดโฟมมันดูนั่นดีอ่ะ เนี่ยไหมสบู่ที่เขาเทไปเมื่อกี้เวลาโดนลมอัดในถังโฟมนะออกมาจะพ่นออกมาจะเป็นอย่างเงี้ย ละเอียดแบบนี้เลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงว่าจะไม่สะอาดนะครับบางคนบอกว่ามันเปื้อนจังไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง จะมีประมาณสัก4 คน 5 คนแต่ว่าถ้าไม่มีก็เดี๋ยวก็วิ่งไปช่วยกันเอง ใส่มา8ล้างจริงๆมันไม่น่าจะถึง30 นาทีมั้ง30 นาทีก็เสร็จละต่อคันนะเพราะว่ารถเขาเยอะล้างช้าไม่ได้คือเขามีอาชีพไงมืออาชีพ <laughs> อันนี้เดี๋ยวรอฉีดล้างโฟมออก เช็ดพวกคราบสิ่งสกปรกออกอยู่นะ นี่ให้ดูอย่างใกล้ชิดน้อยคนนะที่มีโอกาสได้เห็นอย่างนี้ นี่แหละคือขั้นตอนการทำความสะอาดของเรา ทุกซอกทุกมุมอะ ระวังป้ายทะเบียนนะบาดมือนะ อันนี้ก็เริ่มไล่นั่นละเริ่มฉีดน้ำไล่โฟมออกอันนี้ของเราฉีดน้ำเปล่าเสร็จแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหมแล้วก็ไปฝั่งนู้นเลย โอ้สุดยอดครับ เกียงนะสุดหล่อเกียงๆนะ ผมคนบอกเฮ้ยพี่ต่ายไปถ่ายไงน้องเขาไม่รับน้องเขาไม่รำคาญหรอไม่ <laughs> อันนี้จะเป็นแก๊งเราเอง <laughs> สนิทกัน <laughs> เอาเดี๋ยวทีนี้ก็รอ ล้างน้ำเปล่าเสร็จละ เดี๋ยวรอไปฝั่งนู้นฝั่งเช็ดเดี๋ยวพี่ต่ายไปรอฝั่งเช็ดดีกว่า อันนี้ก็ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะรอเช็ดรอเช็ด ก็คันนี้ของพี่ต่ายนะครับก็คือล้างภายนอกด้วยปกติล้างภายนอกอย่างเดียวใน100 บาทแต่ว่าให้เพิ่มภายในก็แวะห้องเครื่องให้ด้วยก็เพิ่มอีก50 บาท 150
ล้างคนเดียวก่อนพ่อ
เตงเร็วๆเตงสู้ๆ
สู้
สู้ๆสู้
สู้อยู่แล้ว
ๆรถมาอีกแล้ว รู้งานมากสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ดึงไอ้นั่นออกให้หน่อยนะกระดาษทิชชู่ เขานั่นฟิล์มไว้เฉยๆมันแห้งแล้วแหละ
หยิบหยิบออกเลยใช่ไหม
เอาออกได้เลยออกได้เลย อะไรนี่ไม่ใช่จะ600 700บอกผืนใหญ่ ลมตัดแล้วก็ยังชั่วหน่อย ฝั่งนู้นก็คือเดี๋ยวให้ล้างคนเดียวก่อนเพราะว่าฝั่งเนี้ยฝั่งเราอะรถด่วน โอ้โหลมมาแล้วลมมาแล้ว โอ้ยชื่นใจ อันนี้บ่งบอกถึงอายุนะนั่งก็โอยลุกก็โอยเนี่ย
อะไรก็โอยโอยใช่ไหม
คนนี้แผนกคนนี้แผนกภายในภายในคนนี้ภายใน
แต่วันนี้ทำทุกอย่างเลย
ปฏิทำทุกอย่างเพื่อนหนักหลังไง <laughs> เพื่อนลาเพื่อนลา
ลากันหมด
ก็จะมีน้ำยาแวกของเขานะ ไม่อันนี้ถ่ายแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นรถลูกค้านะ โอ้โห อัดโฟมนี่เป็นตาได้กำไรเนาะ
ไม่ต้องห่วงครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
ไหนลองฉีดหน่อยเสีย
เอาเลยครับเอาเลยครับบีบเลย
เฮ้ยเฮ้ยแรงดีว่ะ โอ้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
สุดยอดครับ
เออ มันโอเคขอบคุณครับผมสุดยอดครับสุดยอด โอ้โห อัดโฟมเยอะจริงๆ เฮ้ยหรือว่าเขาลดราคาให้เราหรอ เอากล้องจะดับอีก
ตกใจคือจ่าย
ตกใจเรื่องอะไร เนี่ยอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเขาแว็กให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนั้นก็จะเป็นของพี่ยิ้ม เห็นไหมจะมานี่หมดเลยเซลล์ ปล่อยวันไหนพี่ วันนี้ ลูกค้ารับกี่โมง
ก็9 โมง 10 โมงผมล้างไม่ทันรถมันลง
เอ๊ะขายดีขายดีจนล้างไม่ทันเนาะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เอ๊ะ ปล่อย
มาวันนี้
วันนี้เหมือนกันพี่ลูกค้าเพิ่งบอกเมื่อวานนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ เมื่อกี้ก็จะเป็นพี่ยิ้มนะพี่ยิ้มแกก็อยู่ในเมืองแต่ก่อนอยู่ด้วยกันนี่แหละ แกไม่หาคนมารับปะ โอ้อันนี้ก็บอกว่า พอล้างเสร็จปุ๊บมัน พิถีพิถันจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเสร็จกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้วิเศษนะ ถูกระบะต้องใช้ไม้อันนี้นะ โอเคเรียบร้อย โอเคภายในเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เบาะเจ้าตัว 3.0S เขาก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะคล้ายๆหนังฮะ แล้วก็พื้นมันก็จะเป็นแบบนี้ โต้กระปุกเกียร์นะครับ ยาวใหญ่สะใจเข้าเกียร์ง่าย เอาเสร็จยัง <laughs> เห็นมีใครบอกเสร็จยัง อ๋อเหลือแว็กของเครื่องอ๋อเหลือแว็กของเครื่องกับแว็กยาง อันนี้ก็ปูยางให้ ก็ถ่ายนี่ให้ลูกค้ากัน เขาก็จะมีกระดาษปูให้นะ ถึงราคาของพี่ต่ายจะย่อมเยาแต่ว่ามาตรฐานไม่ได้ลดนะบอกให้ ฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไว้
ล้างอีกคันหนึ่งอยู่มั้ง ลูกค้ามาถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นการแว็กห้องเครื่องแต่แว็กห้องเครื่องนี้เขาจะมีน้ำยาเขานะแต่ว่าไม่ได้ฉีดกระหน่ำจนมัน ไอ้นั่นมากนะเพราะเดี๋ยวมันจะฝุ่นจะจับ
ไหนพี่ไผ่ ไหนพี่ไผ่ล่ะ เข้าห้องน้ำอยู่
อย่างที่พี่ต่ายรีวิวไปเมื่อเช้านะครับเครื่องของเจ้าตัว Spark นะถ้าเป็น <laughs> ไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่เราเป็นเครื่อง 3.0 ก็จะเป็นบล็อกเดียวเลยก็จะเป็นเครื่องขนาด 3,000 ซีซี 190 แรงม้าตัวนี้รหัสเครื่อง 4JJ3 อันนี้ก็จะแว็กยาง ประเด็นคือตอนนี้เกือบจะ9 โมงแล้วแต่ว่าของไปโชว์รูมนะครับพอดีถนนเขาลอกหน้ามันอะเพื่อที่จะลาดใหม่ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องหาทางอ้อมไปนะครับ อันนี้เรียบร้อยไป1ล้อแล้วนะ สำหรับ FC ที่โทรมานะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายโทรกลับ เรียบร้อยฝั่งนู้นถ้าคันไหนที่ต้องการฉีดช่วงล่างมันจะถูกนำขึ้นไปฝั่งนู้นนะ เขาจะมีลิฟต์ยกของเขาอยู่แต่นี่คือน่าจะฉีดแล้วลงมาแล้วแหละ ถ่ายรูปไปให้ลูกค้า เดี๋ยวน้องเกษมจะบอกว่าโอ้พี่ต่ายไม่เห็นรีวิวรถผมเลยนี่แหละมารีวิวให้แล้วรีวิวตอนล้างเนี่ยแม้น้อยคันนะจะได้มีโอกาส เช็ดพิถีพิถันจังเลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเนี่ยเขาจะฉีดเมื่อกี้เขาจะฉีดเอาฉีดโชว์ใหม่หน่อยเร็ว เหนื่อยแทนนะเนี่ย <laughs> กว่าจะเสร็จ งั้นถ่ายรูปก่อน โอ้ เงาวับเงาวับ อันนี้ได้ยิ้มไหมเนี่ย ได้ยิ้มไหมเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วบอกนะจ๊ะถ่ายรูปไปให้ลูกค้าแล้วกันเพราะตอนนี้โชว์รูมรถคงจะเยอะแล้วนะครับหาที่ถ่ายรูปยากอ่ะโอเคเดี๋ยวกลับโชว์รูมก่อน